สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งใน YouTube Channel โหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปการงานประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ ผมทำคลิปการงานนี่ก็เพราะว่าผมเห็นอาจารย์โหรหลายๆคลิปเนี่ยนะมักจะมีนอกจากมีดวงชะตารายเดือนก็จะมีทำแยกออกมาเป็นเรื่องของความรักล้วนๆถูกไหมฮะซึ่งผมเองเนี่ยผมไม่ชอบทำนายเรื่องความรักนะครับก็เลยทำเรื่องงานออกมาอย่างเดียวเพราะว่านะครับ หลังจากนี้ไปอีกประมาณสองปีเนี่ยนะครับเศรษฐกิจไทยการเงินไทยเราเนี่ยนะครับจะยังไม่ไม่ดีขึ้นมากเออไม่ใช้คำว่าไม่ดีขึ้นมากนะไม่อยากจะบอกว่าไม่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยทำคลิปเรื่องงานขึ้นมาเพื่อให้แต่ละลัคนาราศีเนี่ยได้รู้ว่าดวงชะตาของท่านเองเนี่ยโฟกัสเรื่องงานแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างจะเกิดผลกระทบ อย่างไรบ้าง ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเราเนี่ยดวงเรื่องการงานเนี่ยไม่ค่อยดี อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำเอ่อเรื่องของคลิปเกี่ยวกับ ดวงประเทศไทยเนี่ยอยากให้ทุกคนฟังนะเพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเราเศรษฐกิจดีไม่ดีมีผลกระทบกับคนไทยเราทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเป็นหนึ่งในคนที่เอาตัวรอด ถูกไหมครับผมจึงมาทำคลิปเรื่องงานอย่างเดียวเนี่ยเพื่อหวังว่าคนที่ฟังคลิปของผมเนี่ยจะสามารถหาวิธีพลิกแพลงฟังแล้วเป็นไกด์ไลน์เอาตัวรอดได้ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ดีนะครับ ไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะนะครับ สำหรับแต่ละลัคนาราศีไหนเนี่ยอยากทราบว่าราศีตนเองเหมาะกับอาชีพอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดให้ในรายราศีเลยเพียงแต่จะบอกอย่างนี้นะครับว่า แต่ละราศีเนี่ยมีดาวที่บอกนะครับว่า มีดาวอะไรเป็นดาวประจำตัวเรื่องของการงานนะครับดาวเรือนการงานคืออะไรแล้วเหมาะกับอาชีพอะไรเรื่องแบบนี้มีอยู่จริงๆนะครับแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าทุกคนเนี่ยจะประกอบอาชีพตามดาวนั้นๆได้อย่างเหมาะสมนะครับเพราะว่า ดวงชะตาแต่ละคนเนี่ย แตกต่างกันไม่เหมือนกันเลยนะครับบางท่านเนี่ยดาวการงานเนี่ยดีเพราะฉะนั้นน่ะทำงานตามดวงชะตาตัวเองอ่ะ ก็จะรุ่งเรืองนะครับแต่บางท่านเนี่ยดาวการงานของตัวเองไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถทำงานตามดวงชะตาตัวเองได้ต้องไปทำงานในอาชีพอื่นๆ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าในแต่ละราศีเนี่ยนะครับ เหมาะกับงานเพศอะไรบ้าง แต่จะไม่การันตีนะว่ามันจะดีหรือไม่ดีจะดีหรือไม่ดีอันนี้ต้องมาดูดวงชะตาส่วนตัวกันนะครับ และสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกอีกก็คือว่า ในอีกสองปีหลังจากเนี้ยหกสิบสี่ หกสิบห้า จะมีคนตกงานเยอะนะครับไม่อยากจะบอกเลยว่าเศรษฐกิจไทยดีดีนะครับคนตกงานจะเยอะมากเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เวลาผม ผมทำคำทำนายในในคลิปแต่ละราศีนะครับ ผมจะพยายามแยกนะสำหรับคนที่ยังคงมีงานทำอยู่ คนที่ประกอบธุรกิจ แล้วก็คนที่ตกงานกำลังหางาน ว่าในแต่ละช่วงแต่ละช่วงในแต่ละเดือนเนี่ย ควรดำเนินชีวิตอย่างไรดี ถึงจะมีงานถึงจะหาเงินเลี้ยงดูชีพเลี้ยงดูครอบครัวได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ฟังนะ ฟังทุกคลิปที่เป็นเรื่องการงานเลยนะครับ ผมจะพยายามทำให้ได้ทุกๆเดือน อย่างน้อยๆเนี่ยสองปีนี้จะพยายามทำให้ได้ เพราะว่ามันมีช่วงสำคัญมากสำหรับประเทศไทยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ฟังคลิปผมเนี่ย คนอื่นที่ไม่ฟังจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่คนที่ฟังคลิปผมเนี่ย ผมจะพยายามให้อยู่รอดให้ได้ในช่วงที่เศรษฐกิจไทยไม่ดีสองปีต่อไปนี้นะครับ เอาล่ะ ไม่เสียเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปกันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ที่น่ารักทุกท่านนะฮะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีดวงการงานเป็นอย่างไรบ้างในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจริญกัมมะนะฮะ ดาวพระศุกร์เนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเอ่อการเอาวัตถุดิบมาทำใหม่แล้วขายหรือไม่ใช่บริการนะ ทำแล้วขายวัตถุดิบ เช่นอาจจะเอา หญ้าเอาตอกเอาไม้ไผ่มาสานเป็นกระเป๋าขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือขายกระเป๋าอะเอาของพวกนี้เอาของวัตถุดิบมาทำอาหารก็ได้นะครับ หรือเครื่องประดับก็ได้ที่มีการเอาวัตถุดิบมาทำตกแต่งแล้วเนี่ยแล้วก็ทำเป็นของสวยงามขายอย่างเงี้ยดาวพระศุกร์ทั้งนั้นนะครับ อาจจะรวมไปถึงเรื่องของดนตรีเรื่องของเอ่องานบันเทิงแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับชาวที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ดาวพระศุกร์ดีๆเนี่ยนะแต่มันไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะทำอาชีพเหล่านี้ได้ทุกคนนะมันขึ้นอยู่กับว่า ดาวพระศุกร์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นน่ะดีหรือเสียด้วยนะครับถ้าดาวพระศุกร์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ดีท่านจะทำเอาทำเลยลุยเลยเต็มที่เพราะถือว่าดีแต่ถ้ามันเสียเนี่ยอันนี้ต้องมาดูกันว่ามันเสียยังไงแล้วไปใช้อาชีพอื่นเป็นทำอาชีพอื่นได้ไหมเนี่ยต้องมาดูดูส่วนตัวกันนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้นะ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนสัจฉะเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยคงจะ วนๆอยู่กับเพื่อนนั่นแหละญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับจะส่งผลที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ย ดาวพระศุกร์เนี่ยก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุในวันที่สิบสองธันวาคมตรงเนี้ย การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะก็จะเริ่มแบบมีความมั่นคงมีความแบบเอ่อแน่นอนหยุดนิ่งนะครับมันงานมันจะนิ่งอ่ะมันจะแบบไม่ต้องตะเวนไม่ต้องแบบไปง้อคงง้อใครและความมั่นคงในเรื่องของของการงานเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งของดาวเนี่ยนะเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเดี๋ยวเดือนมันอยู่ครบเดือนหนึ่งมันก็จะย้ายมันย้ายมาอยู่ในเรือนพันธุตรงนี้ในวันที่สิบสองธันวาคมเพราะนั้นเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยเดือนหนึ่งกว่าจะย้ายอีกทีก็คงเดือนหน้า คงเป็นช่วงเวลาที่ท่านเองอยากจะสร้างอะไรเป็นชิ้นเป็นอันน่ะกับงานของท่านเองอ่ะเพราะนั้นถ้าจะทำก็ทำเลยนะอย่าไปนอนพักนิ่งอยู่กับบ้านซึ่งมันมีความเป็นไปได้นะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านไหนเนี่ย ดวงชะตามันเป็นจังหวะขี้เกียจพอดีอ่ะมันมันเสียดายโอกาสไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโอกาสมันมาแบบดีๆแบบนี้แล้วเนี่ยก็อย่าทิ้งอย่าพลาดไป เข้าไปทำงานเข้าไปอยู่ออฟฟิศ เอ่อผลของการงานเนี่ยมันจะสร้างความมั่นคงให้กับอาชีพการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้นะครับแล้วก็ ในดาวในเรือนการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย บอกตรงนะมันมีดาวพระราหูอะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เพราะฉะนั้นน่ะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะ การงานช่วงเนี้ย มีปัญหานะครับคือทำอะไรแล้วมักจะไม่เสร็จง่ายๆไม่สำเร็จง่ายๆนะครับ ต้องใช้ความอดทนนะ เอ่อผมเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนมัน ผมต้องแก้ไขด้วยการเดินทางอ่ะคือการเดินทางกว่าเราจะสำเร็จงานกว่าจะทำได้เนี่ยเราต้องเสียเวลาในการเดินทางเดินทางไกลอย่างเงี้ยมันมีอุปการเดินทางมันคืออุปสรรคอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะไปทำงานนะครับเหนื่อยแหละมันเหนื่อยแต่มันยังดีกว่าเราไปเจอปัญหาของของงานแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จไงนะครับอันนี้ก็เป็นไกด์ไลน์หนึ่งแล้วกันให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยได้ลองดูถ้าท่านไหนทำงานที่ต้องเดินทางไกลก็จัดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาที่เหมาะแล้วมันจะไปแก้ไขดวงชะตาของท่านเองในเรื่องของการงานนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกศาสตร์หนึ่งคือศาสตร์ของไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีจะบอกอะไรกับดวงการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างผมจะเปิดแบบสามใบนะเพราะเราถามคำถามเดียวไม่ต้องเปิดเยอะนะครับใบที่หนึ่งนะครับเป็นปิ้งหนึ่งไม้เท้าครับอ่ะดีนะเนี่ยนะครับใบที่สองนะครับเป็นปิ้งอ้าวดีอีกแล้วอ่ะหกเหรียญนะครับใบที่สามนะครับเป็นปิ้งโอ้โห เก้าเหรียญอะไรกันเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับผมพูดไปซะ ผมหรือว่าผมกลัวไปเองวะไพ่ออกมาดีจังเลยอ่ะนะครับคือการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะมันมันจะมีความมั่นคงเนี่ยมากขึ้นนะครับแต่ว่าที่มันแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือว่ามันได้หนึ่งไม้เท้ามาหนึ่งไม้เท้าเนี่ยคือสิ่งใหม่คืองานใหม่ที่มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับอันนี้บอกตรงๆนะส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยเออผมก็ลืมไปนะดาวพระราหูคือดาวเจริญปัตตนิโคจรจะไปอยู่ในเรือนการงานเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับจะมีงานใหม่ๆมีคอนแทคใหม่ๆมีสัญญาใหม่ๆเข้ามาก็ได้โหเนี่ยที่ถ้าไพ่ไม่บอกผมผมก็ลืมเรื่องนี้ไปเหมือนกันนะนี่โชคดีนะที่ไพ่มาบอกนะนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ท่านเนี่ยจะได้รับเขาเรียกว่าเอ็นดูอ่ะเออได้รับการช่วยเหลือได้รับการเอ็นดูได้รับการสนับสนุนเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยเกิดความพึงพอใจในเรื่องของการงานแล้วเรื่องของรายได้ด้วยนะครับโหนี่ได้ไพ่มาช่วยนะไม่งั้นนะที่ผมพูดไปในเรื่องของดาวเนี่ยคงพลาดไปเรื่องนึงแหละลืมไปไปให้ความสำคัญกับพระราหูมากนะครับลืมไปเลยว่าดาวพระราหูคือดาวเจริญปัตตานีด้วยมันคือเรื่องของข้อสัญมันคือเรื่องของคู่สัญญาเรื่องของ เอ่อ partner อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งไพ่ออกมาเนี่ยก็ออกมาในลักษณะของของ partner ใหม่ๆ ของคู่สัญญาใหม่ๆ แล้วทำให้ มันมีผลสำเร็จในเรื่องของงานได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน แล้วก็ จะได้เงินมามาในระดับหนึ่งที่ท่านน่ะพึงพอใจนะครับ เอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงชะตาของการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ แล้วครับสำหรับท่านไหนเนี่ยที่ชอบคลิปนี้ฝากรบกวนนะครับ ขอความกรุณาเลยกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะที่จะเป็นกำลังใจสุดๆเลยนะครับ ที่จะทำให้ทำคลิปต่อเนี่ยนะก็คือยอด Subscribe ครับรบกวนกด Subscribe ติดตามเอาไว้นะ ไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปเนี่ยผมลงที สิบสอง ราศีมันเป็น สิบสอง คลิปในแต่ละครั้งเนี่ยเพราะนั้น <laughs> เวลากระดิ่งมันดังเนี่ยมันดังเยอะผมเข้าใจนะ ก็เป็นว่ากดแค่ Subscribe ไว้ก็พอเวลาเราอยากจะมาหามาติดตามเนี่ยนะครับ ก็จะได้หาได้ง่าย เพราะนั้นกด Subscribe เอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันนะครับ แล้วก็รบกวนกดแชร์ออกไปนะครับ ช่วงนี้สิ้นปีปีใหม่จะมีคลิปเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าจะมีเรื่องราวต่างๆ นานามากมายเลยไม่อยากให้พลาดกันนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตาม เพราะว่ามันจะมีเรื่องสำคัญของประเทศไทย เพราะฉะนั้นนะกดแชร์ออกไปนะครับ ให้เพื่อนๆทั้งหลายแหละที่ยังไม่ได้ฟังคลิปผมเนี่ยได้ฟังกันจะได้วางแผนชีวิตได้เตรียมตัว วางแผนชีวิตที่ดีสำคัญที่สุดคือ สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีพูดเรื่องสถานการณ์สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยคิดว่าน่าจะช่วงเวลาประมาณปลายปีไม่ก็กลางปีนี้นะนะครับ มีเรื่องสำคัญที่ทุกคนจะต้องรู้ต้องทราบวางแผนเตรียมตัวให้ดีกัน เพราะนั้นน่ะอย่าลืมกดแชร์ให้ทุกคนได้รับฟังได้รับชมคลิปผมด้วยสำหรับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ